แอนแอนมาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน Kaeเก๋ Channel นะคะสำหรับคลิปนี้เมนูนี้นะคะ ก็จะพาเพื่อนๆมาเข้าครัวกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มาทำเมนูเพื่อสุขภาพนะคะ เป็นพืชผักผลไม้จากสวนนี่นะคะ สดๆใหม่ๆเลยนะคะ ก็คือยำหัวปลีกุ้งสดนะคะ ใส่หมูสับด้วยนะคะ เพื่อนๆ จัดไปเต็มๆเลยค่ะ อร่อยอร่อยนะคะ เพื่อนๆ ใครสนใจเมนูนี้ก็ไปลองทำกินกันได้นะคะ นี่นะคะ สีสันน่ากินมากเลยค่ะ มาค่ะ เรามาเข้าครัวกันนะคะ ขั้นแรกเราก็จะเตรียมน้ำนะคะ แล้วก็บีบมะนาวใส่ไปนะคะ เคล็ดลับเพื่อไม่ให้ หัวปลีที่เราจะหั่นเนี่ยมันดำนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ หัวปลีที่ได้มาเนี่ยก็จะเป็นหัวปลีจากสวนเลยนะคะ สดๆใหม่ๆเลยค่ะ 2 หัวนะคะ <laughs> หัวเล็กกับหัวใหญ่นิดนึง แล้วก็จะสับไปเกือบครึ่งเลยนะคะ เพื่อนๆดูสิคะ <laughs> วิธีการปอกง่ายๆค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ผ่าครึ่งนะคะ ปอกง่ายมากเลยค่ะ ผ่าครึ่งก่อนนะคะ แล้วก็เอามะนาวนะคะ เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งคือเอามะนาวมาทานะคะ ในช่วงที่เราหั่นหรือปอกเนี่ย มันโดนลมมันจะดำง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะดูไม่น่ากินนะคะ ก็เลยเอามะนาวมาทาไว้ แล้วก็ปอกแบบนี้เลยนะคะ ง่ายมากเลยค่ะ ถ้ามันติดเนี่ย เราก็ตัดตรงจุกตรงนี้อีกหน่อยนึงนะคะ เพื่อความสะดวกในการปอกนะคะ แล้วก็เอาแกนกลางออกนะคะ เพื่อนๆ ตบแบบนี้นะคะ กดๆ แล้วก็ตบๆเนี่ย เพื่อเอาอะไรเขาเรียกอะไรนะ นมกล้วย <laughs> เนี่ยนะคะ เอาออกนะคะ เอาแกนกลางออกก่อน แล้วก็ตบ ประมาณนี้นะคะ เขย่าเขย่า มันก็จะออกง่ายมากเลยค่ะ เพื่อนๆ นี่นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอามาซ้อนกันนะคะ หั่น ซอยซอยค่ะ <laughs> ซอยอย่างเดียวค่ะ ทุกอย่าง นี่นะคะ เพื่อนๆมันจะ แล้วเราก็เอาไปแช่น้ำอีกทีหนึ่ง เพื่อให้ยางมันออกนะคะ แล้วก็จะไม่ดำด้วยนะคะ นี่นะคะ สวยงามมาก เอาแกนกลางออกนะคะ อันนี้หัวเล็กดูสิคะ เหลือนิดเดียว <laughs> นี่นะคะ อันนี้ทำให้เพื่อนๆดูนะคะ เผื่อใครสนใจวิธีนี้นะคะ ก็ลองไปทำกินกันได้นะคะ ทำแบบนี้นะคะ แล้วก็เอามาซ้อน แล้วก็หั่นง่ายมากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ ไม่ว่าจะทำแกงหรืออะไรเราก็หั่นแบบนี้นะคะ มันจะไม่ดำ แล้วก็แช่น้ำไว้นะคะ เพราะว่าเราก็ ไปเตรียมทำอย่างอื่น อันนี้เราก็แช่ไว้ก่อนนะคะ อันนี้เป็นกุ้งนะคะ กุ้งเนี่ยเราก็จะแช่เกลือกับ เขาเรียกอะไรนะ แป้งข้าวโพด เพื่อให้ตัวมันใสนะคะ มาค่ะ เราจะมาหั่นหัวหอมกันก่อนนะคะ เครื่องเคียงทั้งหมดที่เราจะใช้ในการยำนะคะ นี่นะคะ หั่นไว้นะคะ แล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ ตามด้วยต้นหอมผักชีนะคะ หั่นซอยๆแบบนี้เลยนะคะ สำหรับบ้านเก๋ๆ Channel นะคะ ก็ลงพรีเมียร์นะคะ จันทร์พุธศุกร์นะคะ เพื่อนๆ เวลา 14.30 น.ใครว่างๆก็เรียนเชิญแวะมาชมคลิปให้กำลังใจกันได้นะคะ มาค่ะเพื่อนๆ เราก็จะมาดูในส่วนของหมูสับนะคะ เราก็จะเอามารวนให้พอสุกนิดนึงนะคะ เพื่อนๆ เสร็จแล้วก็ตามด้วยกุ้งนะคะ กุ้งที่เราแช่ไว้เมื่อกี้นะคะ เอามาลวกนะคะ ประมาณ 5 นาทีนะคะ นี่นะคะ อาจจะไม่ถึงก็ได้นะคะ เพื่อนๆก็ลองกะดูนะคะ พอกุ้งมันเด้งๆเท่านั้นนะคะ พอแล้วนะคะ นี่นะคะ ตักขึ้นเลยค่ะ พักไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูในส่วนของพริกนะคะ เราก็จะมาทำพริกทอดนะคะ พริกแห้งทอดนะคะ เพื่อโรยหน้านะคะ นี่นะคะ ทอดไฟอ่อนๆนะคะ พอมันตึงๆ เราก็ตักพักใส่ถ้วยไว้นะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ พอแล้วนะคะ ตักใส่ถ้วยเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเจียวมาทอดหัวหอมนะคะ หัวหอมเอาไว้โรยหน้าเช่นกันนะคะ นี่นะคะ ทอดพอเหลืองๆนะคะ พอเหลืองเสร็จเราก็ ตักขึ้นเลยนะคะ พัก ใส่ถ้วยไว้เช่นเคยนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะคะ กล้องมันงอน <laughs> หน้ามันเลยงอลงมันเลยได้แบบนี้นะคะ เพื่อนๆ <laughs> ไปค่ะ แล้วก็ไปดูส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ ทุกอย่างค่ะ ไม่ยุ่งยากนะคะ นี่นะคะ มาค่ะเพื่อนๆ เรามาลงมือยำกันเลยนะคะ ใส่ทุกอย่างที่เราอยากใส่นะคะ เพื่อนๆ ดูเลยนะคะ ไปค่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่ว่างๆนะคะ ใครว่างหรือไม่ว่างก็แล้วแต่นะคะ มาชิมอาหารบ้าน Kaeเก๋ Channel ได้นะคะ มีหลากหลายเมนูให้เพื่อนๆได้ลองชิมเลยนะคะ แล้วก็มีเคล็ดลับดีๆมาให้เพื่อนๆได้รับชม และนำกลับไปทำกินภายในครอบครัวก็ได้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ จะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ เพื่อนๆ ที่แวะเวียนมาให้กำลังใจกันนะคะ มาค่ะ เรามายำกันต่อเลยนะคะ นี่นะคะ จดสูตรได้นะคะเพื่อนๆ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ นี่นะคะ พอเราคนคลุกเคล้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาลองชิมรสนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ พอแล้วค่ะ ไม่ปรุงอะไรแล้ว เราก็มาใส่หมูสับเลยนะคะ นี่นะคะ พอใส่หมูสับไปก็หอมหอมเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ตามด้วยหัวปลีที่เราหั่นซอยไว้นะคะ นี่นะคะ ตามด้วยผัก ต่างๆนะคะ หัวหอมซอย ผักชีซอยนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้านะคะ คลุกเคล้าเบาๆนะคะ โคเลโคเล <laughs> โคเลโคเลเบาๆนะคะ เสร็จแล้วก็เอา กุ้งนะคะ กุ้งที่7ล้านตัว <laughs> ขโมยพี่เข้ามา ใส่ใบละสะระแหน่ด้วยนะคะ <laughs> เผอิญผักอื่นไม่มี มีแค่นี้ค่ะ ก็ใส่แบบนี้เลยนะคะ เอาที่มีนะคะ ไปเด็ดมาในกระถางข้างบ้านนะคะ <laughs> หอมเลยค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ เราเตรียมจานใส่จานเสิร์ฟเลยนะคะ นี่นะคะ จานอย่างสวยงามค่ะ <laughs> สวยงามมาก นี่นะคะ กุ้งก็ตั้ง7ล้านตัว เยอะมาก หอมน่ากินมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว มาค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเสิร์ฟตั้งโต๊ะนะคะ เนี่ยนะคะ โรยด้วย อะไรนะ พริกแห้ง แล้วก็หัวหอมทอดนะคะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ดูสิคะ สีสันน่ากินมากๆเลย นี่นะคะ ตบหน้าด้วยยอดใบสะระแหน่ <laughs> โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปเสิร์ฟกันนะคะ สำหรับบ้าน Kaeเก๋ Channel นะคะ ก็ทำเมนูแสนอร่อยอีกแล้วนะคะ เป็นยำหัวปลีกุ้งสดใส่ หมูสับด้วย นี่นะคะ ดูสิคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ หวังว่าคงถูกใจเพื่อนๆ แล้วก็ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมบ้าน Kaeเก๋ Channel นะคะ และที่สำคัญนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ เพื่อนเก่าและก็เพื่อนใหม่มากๆนะคะ ที่แวะเวียนมาให้กำลังใจมาชมคลิปบ้านเก๋ๆ Channel เสมอมานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็จะขอลงเท่านี้ก่อนนะคะ ต้องขอขอบพระคุณทุกๆบ้านที่แวะเข้ามารับชมคลิป ขอให้เพื่อนๆ มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆรวยๆ ตลอดไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ See you again tomorrow. Bye bye. Bye bye ค่ะ